อาชิต
ไม่น่า
ทูบกับอะไรน่ะ เฮ้ย แล้วเพลงไทยเอ้ยเอ้ยผีผี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มีผมมาที่ channel ช่องเข้ามาอะไรกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กับ
ตำนาน โรงเรียน นั่นเองไปแล้วเดี๋ยวกูเป็นผีให้กัน
เฮ้ยเดี๋ยว ก็วันนี้เราอยู่ใน map ตำนานโรงเรียนนะครับเอ้ย อยู่ใน map ตำนานโรงเรียนนะครับผมนะก็อยู่ในเกม Roblox นั่นแหละนะฮะ นี่ฮะ
ในการโยก
นี่ฮะเอ่อระดับเรานะฮะอือหือเราคนจริงนะฮะรู้ไหมต้องไปทางไหนไปนี่เลยนี่สีเขียวเลย <laughs> ไปสีเขียวเลยนี่อ่าฮะผู้เล่นสองคนอยู่ตรงไหนสองคนอยู่ตรงนี้นะครับโอเคมันจะหลอนสักแค่ไหนเราไปดูกันเลยครับนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด shift lock นะฮะมันจะได้วิ่งได้เนาะโอเคเดี๋ยวปิด
จริงเขาเต่า
shift lock ก่อนดีกว่า
กันเออปลาถ้าเป็นไงขึ้นปลาเขาโดนไฟลนอยู่
โอ้โหแป๊บนึงไม่ต้องอ่านนะเว้ย
โปรดรอสักครู่
ไม่ต้องอ่านนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอ่านให้เองในคลิป
โชคดี
โอเค
อ่าฮะ เอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ <laughs> พูดอะไรเนี่ย
เปิดเสียงเพื่อประสบการณ์ที่ดี
ต้องอ่านให้ยังไง
โรงเรียนแห่งนี้มีประวัติอันยาวนาน นักเรียนล้มจากชั้นเจ็ดของโรงเรียน
อืม โอ้
นักเรียนถูกล็อกในห้องน้ำ
ชั้นหก
ชั้นเจ็ด
พอมาเห็นอีกทีก็ตายไปแล้ว
อ้าว เขายิงกันอ่ะ
ไม่รู้ ทำไมของกูเป็นภาษาไทยอ่ะเดี๋ยว
ครูสอนเต้นที่โดน โดยฝีมือของนักเรียนในห้องดนตรีไทยนี้
อุ้ย
อุ้ยเขายิงกันนี่เอง
ไม่ใช่
ฉันอยากเห็นผีในโรงเรียนนี้
มันมี
อุ้ย
ตำนานของ
ยิงกัน
เฮ้ยกูพูดคำนี้ไม่ได้ด้วยว่ะเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
โรงเรียน
ก็เลยอะไรคือการนาเลื่อนกระจกไปวะมันต้องเลื่อนแก้ว
แก้วไม่ขยับ
อืมแก้วมันขยับ
ไม่มีตัว
ผีโง่โง่เลยเอ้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 ยเดี๋ยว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 
ปุ้งจากนั้นจำสแกร์ใส่หน้ากัน
ตอ เต่า
ไม่ใช่
สระอา
ไม่เอากูกลัว jump scare ไม่เอา
ยอยักษ์
ฮะ ตออายอ
ตุย
แงก ตออายอตุย
แอะ เฮ้ยเห็นแต่เออลำแสงเอ่อขนม
เออเห็นแต่กูเห็นแต่ candy มึงเนี่ยเรื่องแสงอยู่เนี่ย ปลายิ้มของมึงเนี่ย <laughs> หลอนชิบ กูเอ้ยไอ้มาพูดตรงๆนะพูดตรงๆเอ่อปลาไอ้ปลาที่อยู่บนหัวมึงมันหลอนกว่าผีอีกอะ ประตูล็อก
ไม่เลย คนดีของแผ่นดินต้อง
จะรีบวิ่งไปไหนอะ
มีทำหลังกัน
อ๋อ กดชิปเพื่อวิ่งนะฮะ
กด อาร์ เพื่อวิ่ง
กดเฮ้ยอะไรอะไร ไป
ตายตายแยะเจอตาย
ไปไหนไปไหนเดี๋ยว อย่าฆ่าตัวตายไม่เอา เดี๋ยวมึงมาหลอกหลอนกู เหรียญ
เหรียญ
เออ เก็บ มันเก็บได้นะทุกคนนะ โอเค ลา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  นี่ไงห้องครู
อืมทำไมหน้าจอดับเมื่อกี้
เออ ไม่รู้
นี่นี่เขียง
ฮะ ไม่ใช่เขียง
I what where I is the Lord Are you come from
อะไร ครู
คุณหารหัส
ต้องหารหัส อ่าฮะ
คุณหารหัสมั่วเลยวะ
ไม่ได้ ใส่รหัสมั่วได้ไงเรา มันใส่รหัสไม่ได้นะตอนนี้ อ๋อ ครูนุ้ย ครูนุ้ยเป็นคนสอนวิทยาศาสตร์ปะ
ไม่ให้ครูเอกเหรอ
เฮ้ย ครูเอกมันโรงเรียนเรา อันนี้โรงเรียนเขา
มันไม่มีผีมาหรอกมันมีแต่จัมป์สแกร์
โอ้ย จำสแกร์น่ากลัวกว่าผีอีก เข้าใจปะ
คนเดียวของแผ่นดินต้องใจนายังยงจิตใจไม่งาม
ร้องเพลงกันเลย
อันนี้ไงรหัส
นี่รหัส อ่าฮะ โค้ดคือหนึ่งแปดสามนะฮะ โอเค นี่เรามีรหัสมาแล้ว โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลยครับ
ไปกัน มันบินได้
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมา ไปเหยียบเลยบนโต๊ะเราโห จะปิดประตูทำไมนี่เฮ้ย เฮ้ย
ปิดไฟด้วย
เฮ้ย เสียงอะไรอะเสียงอะไรดังปึ้ง
อะไร
เมื่อกี้กูได้ยินเสียง
รู้แล้วเสียงอะไรกัน
กูได้ยินเสียงอะไรดังปึ้งเมื่อกี้
นี่ไง
ไม่ใช่ อันนี้มันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ อันนี้ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร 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 ตัวอะไรอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มึงอย่าปิดประตู จะปล่อยกูไว้คนเดียว นี่อย่าปิดแม่ง <laughs> ใครจะเข้าไปก่อนคนแรก เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
อย่า โอ้ย
วิ่งวิ่งไม่ตุนวิ่ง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 
วิ่ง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 ไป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 อยู่ด้วย อยู่ด้วยน่ากลัวจะเป็นโอ้โหผีคอ
เพราะว่านี้คงเป็น
เฮ้ย
วิ่ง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 
เอ้ย
ไม่น่า
อาชิต
ไม่น่าเก็บเหรียญเลย
จะไปเก็บเหรียญทำไม
กดกดแรกเป็นการเอาเก็บโอ้โหก็รักก็รัก
เข้ามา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 โอ้ย
ปืนท่าดังสอง
น่ากลัวชิบเป่งเลยเว้ยไปเปิดประตูไอ้มาร์คเปิดประตูเร็ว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 ว้าวโอ้ย
การมีตัว
มีอีกตัวหนึ่งเหรอซะงั้นซะงั้นตรงนี้น่าจะเป็น safe zone อยู่ได้ปับปะดับปะดับปะดะดะดา
ดับจะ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 ดับ
มันใช่เวลามาร้องเพลงไหมเนี่ยมันไม่ใช่เวลา
หนึ่ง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 
เฮ้ยทำไมประ ทำไมทำไมประตูมันเปิดอยู่แล้วแล้วมึงจะปิดทำไม
ไปแล้ว
ปิดทำไม
วิ่งวิ่งวิ่ง
เปิดประตูเออ
เออ
อุ้ยกว่าจะมาได้
เออ
มาใส่รหัสครับใครปิดไฟเนี่ยเปิดดิเฮ้ยเปิดไฟดิ อ้าวหนึ่งนะฮะเอ้ยไม่ใช่เลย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  หนึ่ง แปด สามนะฮะ นี่ได้กุญแจมาแล้ว อ่าฮะเดี๋ยวเวลาออกไปแล้วไปที่บันไดใช่ไหม ไป
ไป
ไปเอาโหมืดชิบ มืดชิบหายเลยอ่ะแล้วไปทางไหนเนี่ย ไปไปทางห้องเรียนเหรอ เดี๋ยววันนี้นะวิ่งในห้องเรียนได้นะผอไม่อยู่ <laughs> เอาไอ้มังอยู่ไหนอะไอ้มังอยู่ไหนอะ
อยู่ไหน
<laughs> นี่ก็เปิดจังเลย โอเคเปิดแล้วมา ลงไปลงไป <laughs> มีการหันหน้าไปมองด้วยนะ เฮ้ย อะไร
ไม่รู้
เออ เฮ้ยเฮ้ยมันยังตามอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนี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  เร็ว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  ไปหลบในห้องน้ำเร็วเร็ว เออเออห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำเปิดไม่ได้ห้องน้ำห้องน้ำโอ้ โอ้โห โอ้ย อือหือส้วม ส้วมเขากูเกลียดส้วมนี้มากเลยรู้ปะ
ไม่มี
เฮ้ยกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงคนเคาะประตูนะ
เขาไม่ได้ยินแหละ
โอ้โหมึงปิดเสียงหรือเปล่า เฮ้ยทำไมตัว
ข้างหลังเลยกัน
ทำไมตัวมึงเรืองแสงได้อะดูดิ
กันดูข้างหลัง
เฮ้ย สาร ประตูหายไปไหนอะ โอเค ถ้าเขาให้หาอะไร หา offer อะไรสักอย่าง offering อ่าแล้วก็
อะไร
in incense incense คืออะไรอ่ะ แล้วก็ lighter คือน่าจะเป็นไฟแช็กนะ
ค้นหาเบากว่า
บอก <laughs> ของมึงเป็นภาษาไทยอ่ะ โอเคมาโอเคได้ไฟแช็กแล้ว สวยเลยครับ
ไป
อ่ะฮะไปต่อเลยตรงนู้นนะไปต่อเลยฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรผ่านไป
เฮ้ย อย่าหันดิ กูกลัว เออ ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ทูบ ทูบ
เฮ้ยนี่ไงทูบทูบกับอะไรน่ะ เฮ้ย
อ้าว ตายแหละ
ใจหายเลยกู อ้าวตายกันหมดเลยเหรอ
มันคือตัวอะไรเห็นมาสูงสูง
เปรตเหรอมันคือเปรตเหรอ
ผีกระสือ
กระสืออะไรมีร่างขนาดนั้นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยผีตำส้มตำ ผีตำส้มตำ ผีตำส้มตำชิบหายกูเหนื่อยกูเหนื่อยอ้า ไปที่ศาลพระภูมิไปศาลพระภูมิรอกูด้วย
หาย
เอาเอ้ยผีผีหายไปแล้ว
มันหายตัว เงียบดิ
เฮ้ยทำไมมึงตายอ่ะ
ทำไมอยู่ดีๆก็ตาย ผีมาอยู่หาเขาละ
อ้าว ผีมันไม่ได้อยู่ที่มึง แล้วผีมันอยู่ไหนเออ เฮ้ยมึงตายเหรอ
ไหนกันอยู่ไหน
กูอยู่ตรงนี้ตรงห้องเอ่อตรงก๊อกน้ำเนี่ย
โอเคได้กำลังไป
มายังมายังโอ้โหเห็นแคนดี้ลอยมาเลย
เรามาแล้วหายไปแล้ว
เอาของหายไปอีกแล้วเออ มันมาแต่เมื่อไหร่วะ <laughs> พิมพ์หาพ่อ อ๋ออันนี้พิมพ์ไล่ผีเหรอ
เออ
โอ้โห คำดีซะด้วย <laughs> ผีมันจะไปไหมล่ะ โอ้มันยังมาอยู่เว้ยมันยังมาอยู่เว้ย
การผีตัวสั่นแล้วแหละ
ไอ้วะมาเดี๋ยวกูล่อผีให้เดี๋ยวกูล่อผีให้ไปเลยไปเลยไปเลย เนี่ยของทูบทูบโอเค
กันขอกลับก่อนนะ
กลับด้วย เดี๋ยวของกูหายเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยผีมาจริงด้วย เออกูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้ไอ้กูวิ่งไม่ได้ เอ
ผีไม่
อ ฮะ
ผีไม่อยู่กัน
อ้าว <laughs> มานักบัดนาวอ้าววางแล้ว ต่อไปหาเอซากหนูตายใช่ไหมแล้วก็ไฟแช็ก เอาอะไรนะหนูตายใช่ไหม
เออ
โอเคตอนนี้ stamina กูหมดแล้วกูต้องเดินปกติไอ้เหี้ยกูเดินปกติไม่ได้แล้วผีมาแล้วเนี่ย อ่า ผีอยู่บ่ผีอยู่บ่
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่กันก็ไปเลยเดี๋ยวกูดูข้างหลังให้ก่อน เอ้ยเอาคราวนี้เจอแล้วเอาเอา เอา มาสิเมมึงดิยังไม่ทันหยิบนูก็ตายอีก อึ๊บหยิบออกมาอือหือหนูตาย
ผียังไม่ ผี กันผีรีเกิดกันผีรีเกิด
ฮะ
ผีรีเกิดผีมันไปผีมันอยู่ตรงทูบอ่ะ
ผีมันอยู่ตรงทูบ
จะไปรอให้ มันไปหากันนะ
เฮ้ย <laughs> มึงก็บอกช้าเกินเนาะ
โอเค
โอเคพอกูล่อผีปุ๊บมึงรีบวิ่งไปเอาหนูตายเลยนะโอเค
โอเคกันต้องอยู่กับเขาอ่ะกันต้องไม่กันต้องอยู่กับเขาอ่ะนั่นแหละ โอเคประกบกันเลย ให้ตายด้วยกันเลย
เฮ้อ
เขาอยู่ตรงทูบเขาไปแล้วเขาไม่อยู่ตรงทูบแล้ว
โอเครีบวิ่งมา
เขาไปแล้ว
รีบวิ่งมาตอนนี้กูล่อผีให้อยู่กูล่อผีให้อยู่เหี้ยผีน่ากลัวชิบหายเลยนิ่งวิ่งหนีก่อนแล้วหนีก่อนแล้วหนีก่อนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยผีหายแล้วผีผีเอาผียังไม่หายอีกเหรอ เดี๋ยวกูต้องเดินถอยหลังมา
กันโดนผีฆ่าหน่อย
เออเออเออ โอเคเอาผีผีวาร์ปหายไปแล้ววางเลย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 ตอนนี้วางเลยตอนนี้วางเลย
เฮ้ย
วางเลยวางหนูตายเลยวางหนูตาย
จุดทูบอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจุดไฟแช็กเองเดี๋ยวกูจุดไฟแช็ก
จุดทูบอ่ะ
วางดิวางวางเออจุดเออ ประตูกลับมาแล้ว
อ๋อร้อน
โอ้ยตั้งนานกว่าจะผ่าน ออกจากที่นี่ โอ้
ฮะ
อะ ทำไมเหมือนกูรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมวะ หรือกูคิดเอง เฮ้ย เออเออเหมือนเราเคยเราเหมือนเราไม่เคยมานะตรงนี้ หรือว่าเคยมาวะ
เออ เออไม่เคยมา
เออ เฮ้ยเฮ้ยเคย
ไอ้ห้องเขียว
เอ้ยทำไม มันมีทางเขียวเอ้ยเนี่ยทางออกทางออกทางออกทางเขียวมัน
ไปห้องเขียวเลย ห้องเขียว
ทางเขียวมันไอ้นี่วะ
ห้องเขียวไม่มีเหรียญ
เออทางเขียวมีเหรียญอ่ะเก็บไป
ห้องเขียวมันมีเหรียญ
ไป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 เปิดออกมา เดินลงไป เออ เดินลงมาอีกรอบนึง เอาเฮ้ยเดี๋ยวปกติมันไม่มีมันไม่มีประตูตรงนี้เนี่ย
พวกนี้มันชั้นอะไรแล้ว ก็เราลงมาเนี่ย
ชั้นล่างเนี่ยอ้าว
ไปกันประตูใหญ่กัน
เห็นเขาบอกว่า
เข้าแล้ว
<coughs> จุดจุดจุด
ห้องดนตรีไทย
ไปดิ โอ้โหอันนี้อะไรห้อง performance
อ้าวเรา
เปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้
เปิดไฟ
เออเปิดไฟเปิดไฟหน่อยก็ดี เฮ้ยแต่มันไม่เหมือนยุคเราเลยเนาะยุคเรามันเออสีมันไม่ใช่แบบนี้
ลูกน้องไม่มีอะไรเลย
ตอน ตอนเรา ตอนเราไปเรียนตอนเราไปเรียนดนตรีมันห้องมันไม่มันมันมันไม่ไม่แดงขนาดเนี้ย ทำไมห้องห้องนี้มันแดงจังวะ อ๋อตอนนี้
แค่มีกระจกใหญ่ๆอะ
ตอนนี้โผล่มาที่ไหนแล้วเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ
อะไร
อ๋ออันนี้คือกุญแจห้อง performance เหรอ
ตาสามเหรียญ
อ๋อ ให้หาสามเอ่อเหรียญสามอัน
เหรียญแบบนี้ปะกัน
หาไหน เอ่อ อันนี้มันเหรียญในเกม
เอาละ
เออ
ร้านนี้ล่ะ เฮ้ยเปิดไฟ
เปิดไฟก่อน เออโอ้ย โอ้ย โอ้ย มึงจะปิดทำไม มึงมานี่ มา มาก่อน โอ้โห
ก็มาดิได้มาดิได้ก็มาดิ
มึงไปห้า มึงไปห้าเหลืองผีนางรำ
นี่มันเหรียญ ในการเหรียญ
โอ้เนี่ยเหรียญ เออเนี่ยได้แล้ว คอยชะดา เหรียญชะดาเหรอ
ทำไมเหมือนมันมองมาเลย
ฮะ เออช่างมันเถอะ
เหมือนมันมองอ่ะ
ไปต่อเลย เฮ้ยมันมองหน้าเราปะวะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ อันนี้ล็อก
บอก
คนเนี้ยเปิดได้ เฮ้ย มีจัก
จับเอา
มีจักเข้หนึ่งตัว
เฮ้ยเหยียบเลยอย่างนี้ต้องเหยียบ
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
เฮ้ย
ทำไม ทำไมจักเข้มันไม่มีสายวะ
ฮะเกมไม่มีสาย
อันนี้อะไรอ่ะ ขุยเพียงอ
เฮ้ย เฮ้ยการเปิดได้ด้วย
เออ มันเปิดได้ อือหือ เหมือนว่ามันเรา มันให้เราใส่รหัสปะ เพื่อที่จะเอาเหรียญ เออเนี่ยมันมีเหรียญในตู้เนี่ย เห็นปะ โอเค งั้นเราไปห้อง เออเดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ห้องนี้ก็มี ห้องนี้ก็มี
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราต้องถอดรหัสห้องนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไป จะปิดไฟทำไมแล้วเปิดดิ โอ้โห ทำไม
มาห้องนี้กู
สร้างบรรยากาศเหรอ ช่วยถอดรหัสก่อนมา อันนี้อะไรเป็น เอ่อ ซอ เขาเรียกว่าซออะไรวะ กูลืมอ่ะ <laughs> อันนี้หนึ่งสอง หนึ่งสอง สาม สี่ แล้วก็ตรงนู้น แล้วก็ตรงนู้นปะ ตรงนู้นอีกเป็น ห้าหกเจ็ด เป็นเจ็ดอัน เจ็ดอัน เจ็ดอัน เดี๋ยวลองใส่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ หรือว่าต้องถอดรหัส ต้องใช้ ต้องใช้แบบเรียง เรียงตามป้ายข้างล่างนี้ ก็คืออันแรกเป็นขุยเพียงอใช่ปะ ขุยเพียงอมันก็ต้องมี มีกี่อัน หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวก็ไปสำรวจ ห้องนึง
ขุยเพียงอมีห้าอันมาใส่รหัสก่อน
กันเดี๋ยวเข้าไปสำรวจอีกห้องนึงอะ
อ่ะฮะ โอเค ขุยเพียงอมีห้าอันนะครับ อ่า ต่อไป เอ่อ ออโต้ฟิวโด ฟิวโดคืออะไรวะ ฟิวโด ฟิวโด อ๋อ ก็คือซออันนี้ ไอ้เหี้ยเปิด ดเฉย เปิดได้ไง
เฮ้ย
เปิดได้ไง โอเคมาแล้ว ใส่เลยครับ
สอง สอง
อ่า
สอง
เปิดแล้ว ไอ้มาร์คหยิบกุญแจเลย เอาเลยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เอาเพลงไทยมา ใครเปิดเพลงไทยเนี่ย
เต็งเต็งเต็ง
โอ้โหเตรงเตงเตรงเตงเตรงเตรงเตงเตรงเตงเตรง
เรารักเมืองจันทร์มันน้อยมีสีเขียวปกติมาไม่มีสีเขียว
เออ นั่นดิ ลองไปดูหน่อยดีกว่า
การเคยมาด้วยวะ
ไม่เคย เออ เฮ้ย รู้แล้ว มาจากไหน
เฮ้ยกุญแจ
ปิดแม่ง <laughs> เนี่ยได้กุญแจมาแล้วนี่ไง ไปที่ห้องไปที่ห้อง
ปากกา
performance เลย ไปที่ห้อง performance เออ จะปิดทำไม อย่าปิด ปิดหาพ่อ
เอาปิดประตูหมดแล้วกัน
เปิดไว้ดิ
ทำละ
เอามาแล้ว
แล้วกูกดอีให้มึง
ไปที่ห้องเพอร์ ไปที่ห้อง performance ใช่ไหม ห้อง performance ไป เราต้องรีบไปนะทุกคน
ตอนแรกนึกว่าจะมีผีนางรำ
ไม่มีหรอกมั้ง
อืมหรือเราผ่านเร็วเกินไปจนมันไม่มีผี
เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค ไขไขไข
เฮ้ย เฮ้ยกดอีกันกดอี
เอ้ยเอ้ยกดประตู กดประตู เฮ้ย มีผีด้วยเหรอ
กันไม่กดมา
เอ้ย มีผีด้วยเหรอ อ๋อ ต้องกดตัว อี รัวๆ กด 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 เร็ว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  เร็ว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  เปิด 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 ผีมา ฮะ ผีมาเหรอ ผี เปิด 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 โอ้ เหนื่อยเลย คีย์บอร์ดพังแล้วมั้ง ห้อง control room คืออะไรอ่ะ
นี่ไงคอนโทรล
นี่ไงห้อง control อันนี้อะไรเนี่ย เราเปิด เอ๊ะ
อี อ๋อต้องให้นี่เป็นสีเขียวทุกอัน
งั้นเหรอ
เออ
เฮ้ย มันก็สีเขียวทุกอันนี่หว่า ไอ้ตรง ทำไมจู่ๆไฟดับอ่ะ เอ้า นั่น นั่น
ปกติ
นั่น นั่นไง เฮ้ย ทำไมเสียงช็อตอ่ะ
สะดุ้งไปเลย
เฮ้ย สะดุ้งเลยครับ เปิด เปิด เปิด
กันได้ผี ผีนางรำกัน
ไหนผีอยู่ไหน ผีอยู่ไหน
อ้าวหาย
เอ้า ผีหาย ผีหาย เอ้ย ผี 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 มึงรีบวิ่งดิ วิ่งสิ เออ กู กูไม่ชอบผีนางรำที่สุดแล้ว ในบรรดาผีเนี่ย เฮ้ย เวรกรรม อันนี้คือปิดหมดแล้ว
กัน กัน
เฮ้ย <laughs> ตรงไหนตรงไหน
ตรงนู้น ตรงนู้นน่ะ
นู่นน่ะ เฮ้ยเราจะออกไปได้แล้วเอ้ยเวทีเวทีเคลื่อนแล้วเวทีเคลื่อนแล้ว
ตรงนู้นน่ะ
เร็ว
กันตรงนั้น
ตรงนั้นอะไรตรงนั้นอะไร
ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
เวที ก็เวทีเคลื่อนแล้วก็กูบอกอยู่ว่าเวทีมันเคลื่อน
ไอ้การกระโดดขึ้นได้เลยนะ มันกระโดดขึ้นได้เลย
เราออกไปได้เลยเหรอ
เออออกมาได้เลย
ออกจริงดิไอ้เหี้ยออกจริงด้วย
ไอ้การเราไปทางนู้น
โหเดี๋ยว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 กูสังเกตตึกมานานแล้วทำไมตึกนี้มันไม่มีกระจก
ประตูล็อกไอ้อันนี้อะไรทำแบบนี้
รีบออกประตูล็อกอีก ฮะประตูล็อกอันนี้อะไรอ่ะ
เจ็ด
คืออะไร
E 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 E
เหลือคูณสอง
คูณสองอะไรคือคูณสอง
ไม่รู้ เฮ้ยมีทางมีทางมีทางไปมีทางไป
เราไม่ไปทางกันเราเคยไปแล้ว
มีทางไปนี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ออกมาแล้วแหลกเลย
โอ้โหเฮ้ยเลือดใครวะเนี่ย โอ้โหหลอนเลยหลอนเลยครับ
เฮ้ยเลือด ไม่ใช่เลือดแต่ขี้
หืมอ้าวไอ้มาร์คอยู่ไหน
ไอ้นี่ไงมันมีทาง
อ๋อมันมีทางไปเหรอ เฮ้ยแต่ทำไมเลือดใครเนี่ยเป็นทางเลยนะเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่มันศาลพระภูมิตอนที่เราเจออยู่ในห้องน้ำนี่พี่เหรอ
เออ
ตรงต้นโพด้วยชิบหายอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้
ไม่ใช่
โห ไอ้มาร์คไอ้มาร์คตายแล้ว เอ้ย
กำลัง
โอ้
ตำนานของโรงเรียนนี้ก็คือ
กันหันหลังไปเจอพอดีเป๊ะเหมือนโดนจับสเกเลยอะ
เด็กนักเรียนที่มาเล่นผีถ้วยแก้วในวันนี้
เออ
ก็ได้หายไปอย่างปริศนา
พวกเขาก็หายไป
หายไปอย่างไร้ร่องรอยเหรอ
จบ
อะ
สิ้นสุด
ฮะจะจบแล้วเหรอ
อุ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวมาอัดฉี่ตรงนั้น
โอ้โห ดีนะฉีดีนะเยี่ยวไม่แตกไม่งั้น <laughs> ตอนแค่นี้นะครับ ไม่เคยเล่นเอ่อแมปอะไรที่มันยากขนาดนี้มาก่อนนะฮะอะไรอะไร <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าอยากให้เล่นแมปอะไรใน Roblox อีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องซาซาแก๊งด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมเจอกันคลิปหน้าครับปิ้ว แอะ